กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้นะครับต้องดู skill ให้ได้ นะครับ เมื่อวานพลาดมากนะครับ อาจจะรับของก็เลยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดู skill กันว่ามันน่าเล่น น่าจับจองแค่ไหนนะครับ เพราะว่า หลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยจะข้ามดีไหมเอ็นมาอะไรอย่างเงี้ย มีเอ็นมาเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราลองมาเล่นดูหน่อย เคยเห็นแต่ในคลิปแต่ว่ายังไม่เคยเล่นเลย นะครับ อันนี้คือเขาให้ลอง skill อะไร มาถึงกลายเป็นดาบเลยอุ้ยมีพร้อม passive ไปนี่นา อู้ อู้ ก็เอาเรื่องอยู่นะ ก็เท่อยู่นะ ใช้ skill อ้าวทำไม skill นี้เป็น skill ที่ใช้กับเพื่อนตัวเองอะ หรือว่าเป็นเลือก heal เหรอ สมมุติอะผมเลือกตัวนี้แล้วไงต่อ ตุ้ม แล้วก็ heal อ๋อ เลือกเพื่อนหนึ่งตัว heal แล้วก็ทำ damage อย่างนี้นี่เอง ว่าผมนึกว่ามันจะ heal แบบว่า heal แบบทั้งตี้อะไรอย่างเงี้ย ที่ไหนได้คือ แค่ตัวเดียวเหรอ เสียใจนะ เออแต่ว่ามันก็ฮิวแรงอยู่นะ แต่ยังไม่รู้ว่า stack ตัวเมื่อกี้ มันเท่าไหร่นะฮะ อุ้ยใกล้จะได้แล้วนะครับ อีกไม่นาน เดี๋ยวไว้ วันพุธนะครับ ค่อยมาเปิดกัน ใคร มีของพร้อมแล้ว ใครที่คิดว่าตัวเองจะต้องได้ตัวนี้แน่ๆในคอมเมนต์หน่อยนะครับ ใครคิดว่าตัวเองไม่น่าจะได้คอมเมนต์หน่อย มียันกันกี่ใบแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยววันพุธเจอกันทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ